ดีครับทุกคน วันนี้มาเที่ยวชุมชนทางเหนือ หมู่บ้านชุมชนทาง บ้าน จะว่าโบราณก็ไม่น่าใช่ บ้านเก่าๆ รุ่นเก่าๆ ก็จะประมาณนี้ ใต้ถุนสูง ลุงเซียน อยู่ไหม อ๋อ วันนี้มาเที่ยว มาเยี่ยมเยียนบ้านลุงเซียน ลุงเชียน ขออนุญาตเข้าไปนะ เข้าทางนี้หรือเปล่าลุง ประตูอะไรเนี่ย โอ้ ดูประตูเขา ดูประตู ประตูโบราณมากเลย เป็นไม้สักใช่ไหมลุง ฮะ ลุงเซียน ไม้ยางเหรอ ไม้ยาง ทำนานยังเนี่ย เกิน 10 ปีอยู่มั้ง เกิน 20 ปีมั้งเนี่ย แต่บ้านหลังนี้น่าจะหลายปีแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูบ้านลุงเซียนหน่อย อันนี้ต้นผงชูรสใช่ไหมลุงเซียน อ๋อ ต้นผงชูรส อ๋อ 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 ต้นผงชูรส สวัสดีลุงเซียน อ้าว คุณลุงเซียน ลุงเซียนคนไหนเนี่ย คนโน้นกะ เอ้ย มาดี มาดูบ้าน มาดูบ้าน บ้าน จะว่าบ้านเก่าหรือบ้านโบราณได้ไหม
ได้
บ้านโบราณเนาะ
30-40 ปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วกะ
ใช่
อ๋อ แล้วเจ้าของบ้านคนไหนเนี่ย สองคนนอนอยู่เปลเนี่ย
คนปู้น คนปู้น คนเก็บอยู่ ออกมา เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านมาแล้ว เจ้าของบ้านมา มาต้อนรับหน่อยเร็ว โอ้ย
ได้ดิ
อ๋อ สวัสดีครับลุงเซียน สวัสดีครับ ลุงเซียน อายุเท่าไหร่ปีนี้ ฮะ
75
75 แล้วเหรอ โอ้โห ยังแข็งแรงอยู่เนาะ อยู่คนเดียวด้วยใช่ไหมลุง ว้าว อยู่คนเดียวเหรอ นี่บ้านนี่ 30 กว่าปีแล้วเหรอ โอ้ ขึ้นไม่ได้เนาะ
ขึ้นได้
ขึ้นได้กะ อ้าว ถ้าขึ้นได้ก็ขออนุญาตขึ้นไปดูบ้านชาวเหนือหน่อย บ้านคนเมือง ขออนุญาตหน่อยนะลุงนะ เดี๋ยวลุงก็จะได้ดู
นี่ครับ บันไดโบราณ
นี่บันไดแบบโบราณโบราณเนี่ย เขาจะสร้างบ้านแบบบันไดอยู่ด้านหน้าเนาะ
ไปดูหลังบ้านนี่ โบราณกว่านะ
บ้าน อ๋อ มันขึ้นหลังบ้านด้วย อ๋อ คือบ้านโบราณแบบถึงแม้จะสร้างแค่ประมาณ 30 ปีเนาะ แต่ว่าก็คือตามแบบแปลนของบ้านโบราณเลยใช่ไหม บันไดด้านหน้าและบันไดด้านหลัง ปา ลุงเชียนวันนี้เดินขึ้นไปจากหลังบ้าน บันไดบ้านมาต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลย ยินดีต้อนรับ
ครับ
<laughs> ใครยินดีต้อนรับผมเนี่ย เออ ลุงเซียนยินดีต้อนรับ ขออนุญาต โอ้ บ้านนี่บ้านโบราณนะ โอ้โห นี่เป็นบ้านไม้สักนะ ถึงจะดูเก่าๆ นี่คือเป็นกว้างๆ เลยนะ บ้านกว้างๆ มันจะเย็นสบายนะ ไม่มี เนี่ย ตรงนี้แหละ บ้านทางเหนือ หรือว่าอีสานก็จะประมาณนี้แหละ คล้ายๆ กัน หน้าต่างไม้สัก สร้างมาแล้ว 30 ปี ลุงเซียนก็อยู่คนเดียวนะเนี่ย
ครับ
อยู่คนเดียว
ครับ
ไม่ต้องมีเพดานไม่ต้องมีฝ้า แต่แบบนี้ก็โล่งสบายดีแล้วเดินเข้าไปหลังบ้าน หลังบ้านมีครัวหลังบ้านใช่ไหมลุงเซียนเดี๋ยวนี้ครัวไปอยู่ไหนล่ะครัวเราอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ห้องครัวอยู่เนี่ย
ห้องครัวอยู่นี่เหรอ วันนี้ลุงเซียน
ครับ
จะพามาดูครัว หลังบ้านโอ้โหครัวกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยบ้านหลังใหญ่มากเลยนะลุงเซียนอยู่คนเดียวนี่แบบอยู่ยังไงเนี่ยนอนตรงไหนมั่ง
บางครั้งก็นอนนี่บางครั้งเข้าไปนอนข้างใน
ชอบนอนข้างใน อ๋อเหรอ โหนี่อยู่คนเดียวยังสะอาดขนาดนี้นะกวาดทุกวันเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ยเว้นวัน
วันเว้นวันเนาะ
ครับ
อ๋อ ห้องน้ำก็สะดวกสำหรับคนนะห้องน้ำสำหรับคนอายุมากผู้อาวุโสอยู่คนเดียว ลุงเซียนเหงาไหม
ธรรมดาดิ
ธรรมดาเนาะก็ผมจะมาคุยเป็นเพื่อนให้หายเหงาเนาะ
ครับ
นะโอเคปีนี้75แล้ว
75
75แล้วก็ยังแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ผมดีใจที่มีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านลุงเซียนแต่วันนี้ ก็ จะกลับแล้ว
กลับแล้ว
ก็เลยถือโอกาส ก็จะมาหลายวันแล้วแต่เห็นลุงเซียนนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ข้างล่างเลยไม่กล้าไม่อยากรบกวนเนาะ แต่ก็มีความสุขแหละเนาะตามภาษาชายโสด
ใช่
<laughs> นะ
ครับ
อันนี้ก็คือหลังบ้านคือตาม ประเพณีโบราณทางเหนือเขาจะสร้างบ้านด้วยสองหลังละสองหลังละสองทางขึ้นทางลงใช่ไหม บันไดด้านหน้ากับบันไดด้านหลัง เพื่ออะไรลุงเซียน เพื่ออะไร
มัน ความสะดวกอะไร
สะดวกเพื่อความสะดวกอ๋อเพื่อความสะดวก
ครับ
บางทีอยากอยู่ทางนี้อยากลงทางนี้ก็ลงเนาะ
ครับ
ก็เหมือนที่บ้านสมัยนี้ก็มีประตูหน้าประตูหลังอะเนาะ
ครับครับ
เหมือนกันแต่สมัยก่อนมันเป็นบ้าน ยก ยกถุนสูง ใต้ถุนสูงแล้วแต่ก่อนนี้มันมีได้เลี้ยงไอ้ควายเลี้ยงวัวไหม
สมัยก่อนนั้นได้เลี้ยงเลยดิ
ได้เลี้ยงแต่รุ่นหลังจากสร้างบ้านหลังนี้ก็ไม่มีควายมีอะไรข้างล่างแล้วใช่ไหมแต่ก่อนควายวัวอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ
อ๋อนี่แหละ ทำไมเขาถึงจะสร้างบ้าน ยกใต้ถุนสูงเพื่อว่าที่จะ ให้วัวให้ควายอยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันอยู่คนอยู่ข้างบน สัตว์ก็อยู่ใต้ถุนบ้าน ได้กลิ่นหอมจ้ะ
ครับ
หอมมูลวัวมูลควาย <laughs> ไปลุงชวนจะพาผมเดินกลับทางโน้นหรือทางนี้
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้เนาะ ทางนี้ดีกว่าเพราะว่าผมลงข้างหน้าดีกว่าเนาะ
มาทาง
โอ้ได้มาคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ ขออนุญาตลงทางนี้แล้วกัน
ครับ 8
บ้านลุงเซียนหลังนี้มีใต้ถุน
มีเสา
สูงแล้วก็เสาเป็นปูนเสาเป็นปูน มีทั้งหมด20เท่า
28
28 ต้นเหรอ
28 ครับ
28ต้นโอ้โหทำไมเยอะจังอะ ทำไมเยอะจังอะ
ดูดิ
ก็นับไปดิแถวละ7อ่ะ4 7อ่ะ
บ้านหลังอื่นก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
ฮะ
ไม่ถึง10บ้านหลังอื่นไม่ถึง10นะ
อ๋อมัน เขาทำยาวเมื่อก่อนมันอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ไง
อ๋อครอบครัวใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อแต่ก่อนครอบครัวใหญ่แต่ก่อนอยู่กันหลายคน
เออ
ครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคนที่เห็นข้างบนก็คือว่าห้องเยอะๆนี่คือว่าอยู่กันหลายคน
หลายคนตอนนี้ก็หลายคน
ใช่
แต่เราเดี๋ยวนี้ไปไหนหมดอ่ะ
ตายก็มี
ตายก็ตายไปที่
ย้ายออกไปก็มีลูกมีเมียก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ จากไปตามอายุไขเนาะ
อืม
โอ้ผมชอบเก้าอี้ตัวนี้เลยอะ เก้าอี้แบบนั่นนะแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมลุงเซียนเลยเหรอหรือว่าไง
นี่ก็เนี่ยมา
มีทุกวัน
ทุกวัน
มี ทุกวัน
เออ
<laughs> ญาติล่ะญาติ
เออมานอนคุยกันอยู่แถวใต้ถุนนี่แหละ
นอนคุยกันในนี้
เนี่ยตอนคุยอยู่ด้วย
เออ
นี่ญาติญาติกันเนี่ยนะ
อืม ญาติเยอะ
ญาติเยอะ อ๋อที่มาก็คือญาติเยอะก็มาอยู่นี่เนาะ
ตอนกลางวันก็มาเที่ยวกันตอนเย็นก็ดื่มเออ
<laughs> วันหลังผมจะมาสังสรรค์ด้วยมั่ง จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของลุงเซียนใช้ โสดมานานหรือยังนี่
นานแล้ว
นานแค่ไหน
ประมาณ
เหินอยู่แต่ไหนอ๋อ
37แล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้นะ
ตั้งแต่
เออ
โส
30ตัวไหนก็
37
ดตั้งแต่ตอนอายุ37
3โสดตั้งแต่อายุประมาณ34
ครับ
อ๋อหลังจากนั้นก็ดูแลคุณแม่มาตลอด
ใช่
นี่จะบอกให้ทุกคนก็ลุงเซียนเขาก็
ดูแลคุณแม่คุณแม่เสียไป
ดูแลคุณแม่คนเดียวคุณจอก
แม่เสียไป
ดูแลเป็นคนที่ดูแลคุณแม่
3 ปีแล้ว
หลังจากโสดตั้งแต่37ก็อายุ34ใช่ไหมไม่แต่งงานใหม่เลย
ไม่แต่งเลย
ไม่เพื่อที่จะดูคุณดูแลคุณแม่โอ้โหน่านับถือมากเลยขอจับมือหน่อยนะ ขอจับมือหน่อยขอกอดด้วยขอกอดด้วยขอกอดด้วยวันนี้มีญาติมีเพื่อนๆ
เมียก็เมา นี่แหละ
มาเยี่ยมมาลุงเซียนนี่ใครคุณลุงอะไรเนี่ย
ลุงน้อย
ลุงน้อย
ลุงน้อยนั่นลุงหยางเนี่ย
ลุงนัท
ลุงนัด
ลุงน้อยลุงนัดนะอ๋อผมมาบ่าวเพชร กินเที่ยว
เที่ยวเที่ยวดี
<laughs> เที่ยวดีเที่ยวไปเรื่อยวันนี้มีโอกาสได้มา เยี่ยมบ้านลุงเชียนจะมาหลายวันแล้วแต่ว่ามันโอกาสไม่เหมาะเนาะขอบคุณนะมาลุงเซียนหรือลุงเชียน
ลุง
อย่าไปไหน
ลุงเชียนลุง
เทียน
ไปวัดครับ
เชียน
ลุงเชียนชอช้างเนาะ
ไปอ่ะ
อ๋อนึกว่าเซียนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เชียงเทพไม่ใช่เชียง
ขอบคุณนะ ลุงเชียนนะขอบคุณครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะ
ครับ
วันหลังจะพามาจะมาเรื่อยๆเนาะเจอกันคราวหน้านะลุงเซียนเนาะลุงเชียน
ครับ ครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม
ครับ